ตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองครับกำลังจะไปภูเก็ต เดี๋ยว สิบเอ็ดโมง มีรถมารับแล้วไปต่อที่ท่าเรือนะครับผม ท่าเรืออ่าวปอแกรนด์มารีนาแล้วก็ ไป ที่รีสอร์ทสันธิสันธิยาเกาะยาวใหญ่รีสอร์ทแอนด์สปา อันนี้เป็นรถที่จะไปส่งที่ท่าเรือครับผม ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรืออ่าวปอแกรนด์มารีนาครับผมรอ ลงสปีดโบ๊ทไปที่เกาะยาวใหญ่ พักที่ Santhiya Koh Yao Yai รีสอร์ทแอนด์สปาครับ จากท่าเรืออ่าวปอแกรนด์มารีนานะครับผมนั่งเรือไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อกี้นั่งรถตู้จากสนามบินมาที่ท่าเรือประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้มาถึงตรงท่าเรือที่รีสอร์ทแล้วครับ Santhiya Koh Yao Yai รีสอร์ทแอนด์สปา
ท่าสวยๆอาม่าพอยเท้าหน่อย ใช้เท้าอย่างนี้ เออ นั่นแหละ แล้วพี่ค่อยโพส
อันนี้เป็นสระสระใหญ่สระ main ของสันธิยารีสอร์ทครับ อันนี้เราอยู่ในร้าน gift shop นะครับผมร้านมะกอกสด เดี๋ยวพาเดินดูของแป๊บหนึ่ง ร้าน gift shop นะครับผมชื่อร้านมะกอกช็อป ตรงนี้ก็เป็นโซนของห้องสมุดครับ ออเดอร์ของห้องอาหารที่นี่ต้องสแกน คิว อาร์ Code เอานะครับผม อันนี้ทางเข้าวิลล่าของเรานะครับผมข้างบนต้องเดินลงมาข้างล่าง เดี๋ยวจะพาไปดูในห้อง <coughs> พอเดินมาตรงนี้ตรงนี้ทางเข้าห้องนะครับ แต่จะเห็น สระว่ายน้ำของเราด้วยเปิดประตูเข้ามา ตรงนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับผมนั่งดูทีวี แล้วก็จะมีตรงนี้ <coughs> เป็นมินิบาร์ให้ ดูว่ามีอะไร พวกนี้เสียตังค์หมดนะครับผมมีเบียร์มี มีสไปซ์มีโค้ก ราคาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วส่วนมุมนี้ก็จะเป็น เหมือนกันมี ไว้ใส่น้ำแข็งน้ำพวกนี้ชาร์จตังค์หมดของฟรีอยู่ตรงนี้ครับน้ำดื่ม จากห้องนั่งเล่น น้ำดื่มสองขวดในนะครับผม ตรงนี้ทางเชื่อมไปห้องนอนเราจะเห็นว่ามีโต๊ะทำงานให้สองโต๊ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าสองจุดเหมือนกัน ข้างในตู้เสื้อผ้าก็จะมี ลิ้นชักเก็บของให้ แล้วก็มี safe box ให้ด้วย แล้วก็ห้องน้ำครับ ห้องน้ำของเราก็จะมี แยกเป็นสองโซน โซนนี้จะเป็นโซน outdoor สายรักธรรมชาติครับ อีกโซนหนึ่งก็โซน โซนนี้จะมีซิงค์น้ำให้สองจุด แล้วก็ นี่จะน่าจะไว้เก็บของ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ มีกระจกไว้ให้แต่งตัวด้วย แล้วก็มี bathrobe ให้สองชุดครับ แล้วก็อันนี้เป็นโซนเปียกก็คือ shower ในห้องนี้พร้อมชักโครก เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนต่อนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนต่อครับ เดินจากทางเชื่อมมาก็จะเจอเตียงนอนเป็นเตียงคิงเตียงใหญ่ครับนอนได้สองคน มีโคมไฟมีโทรศัพท์มีแอร์ให้ แล้วเราก็จะเปิดประตูนี้เราก็จะมาเห็นวิวมหาสมุทรนะครับผม แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำของเราเป็นสระส่วนตัว เขาจะเขียนว่าเป็น Sea Water Pool Villa ก็คือสระน้ำใช้น้ำทะเล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูบน้ำทะเลมาใส่สระ อันนี้จากวิลล่าของเรานะครับผมเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปห้องอาหารห้อง จันทาราไปกินข้าวกลางวันก่อนครับ วิลล่าห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นี้ ทางเดินขึ้น ขึ้นมาก็จะเป็นถนนอย่างนี้ครับ การเดินทางบน ในรีสอร์ทเราต้องเรียกรถแบบนี้ให้ไปส่งนะครับผม รีสอร์ทอยู่บนภูเขาเดินไกล หอบ <laughs> แต่ห้องอาหารห้อง จันทาราอยู่ใกล้ๆครับเราเดินไปได้เดี๋ยวเดินลงเขาไป เดี๋ยวเดิน โซนห้องอาหารเดิน ลงดูข้างล่างก่อน ลงเย็นๆหรือเปล่า อันนี้ห้องจันทาราครับผม บริเวณห้องอาหารมี ดนตรีไทยให้ฟังด้วยครับ อันนี้เป็นตรงจุดเช็คอินครับผม อันนี้โซนห้องอาหารจันทาจันทาราใช่ เมื่อวานนั่งกินข้างใน วันนี้ออกมานั่งกินข้างนอก ตอนนี้แดดแรงอยู่ครับ ทะเลก็สวยอยู่ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นสะพานท่าเรือของรีสอร์ท Santhiya Koh Yao Yai Resort แอนด์สปาครับ อันนี้จากโซนห้องอาหารของจันทาราครับผม เป็นห้องอาหารติดชายหาด
อืม ลง
วันนี้ก็จะเช็คเอาท์จากสันธิยาแล้วครับผม เดี๋ยวลงสปีดโบ๊ทเก้าครึ่ง ไปสนามบินภูเก็ตครับ จากท่าเรืออ่าวปอไปสนามบินครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินภูเก็ตครับผม